ยี่สิบสาม หนุ่มโสดที่ยังอยู่เราทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
และแน่นอนคุณยังสามารถดับไฟได้ทุกเมื่อนะครับ
ค่ะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่หนุ่มๆควรจะต้องเอ่อรู้เกี่ยวกับตัวพี่แนทด้วยนะคะในเรื่องของความรักของพี่แนทค่ะถ้าหากว่าพี่แนทเนี่ยได้มอบความรักให้ใครแล้วนะคะเอ่อไม่ใช่รักแค่คนคนนั้นแต่ยังจะเผื่อแผ่ความรักเนี่ยไปถึงคนรอบข้างเขาด้วยครอบครัวเขาด้วยค่ะเอาบอกตรงๆว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหากับผู้ใหญ่เลยค่ะเป็นคนที่ผู้ใหญ่เอ็นดูมากว่าถ้าให้ระหว่างเลือกระหว่างแฟนกับผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่เขาต้องเราต้องเลือกพ่อแม่เขาค่ะอย่างเช่นแบบแฟนพี่ซื้อเครื่องประดับมาให้ที่เป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้คุณแม่เขาใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกชายก็โกรธมากเราก็เลยว่าเขาว่ามาหวงของที่คุณให้ฉันละที่ฉันเอาไปให้แม่คุณใส่เนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องดูแลคุณแม่เขามากกว่าดูแลลูกที่ผ่านมานะคะคือแบบแฟนแนทบางทีนอนป่วยหรือว่าไม่สามารถเดิน ปัสสาวะได้หรือว่าถ่ายได้อันเนี้ยบางทีก็จะมีภาพแบบถึงขนาดแบบว่า อึใส่กางเกงอึอะไรอย่างเงี้ยแนทก็จะเป็นคนที่คอย take care เช็ดให้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้เขาป่วยติดเตียงยังไงเราก็จะไม่ทิ้งเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องของพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยอนาคตถ้าพ่อแม่เขานอนป่วยติดเตียงเขาก็ยังจะฝากชีวิตพ่อแม่เขาไว้กับเราได้เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกนิดนึงในเรื่องของความเป็นระเบียบอะค่ะบางคนจะใช้แบบวางเละเทะอย่างนี้อันนี้พอรับได้แต่ถ้าสมมุติแบบโอ้โหใส่ของวางไว้ปุ๊บตกไม่เก็บหรือใส่กางเกงไปเลขแปดวางไว้ข้างอันนี้รับไม่ได้คุณเข้าน้ำเสร็จฝาชักโครกจะต้องปิดอะไรเงี้ยหรือว่าขอบฝาเนี่ยจะต้องเช็ดให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบใช้งานเสร็จสะบัดสะบัดไปอะไรอย่างเงี้ยส่วน เรื่องของการดูแลเนี่ยอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องที่จะต้องปฏิบัติเนี่ยนายก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นนิสัยของเราอยู่แล้วเช่นเช่นตัดเล็บให้ทาโลชั่นให้เตรียมเสื้อผ้าในระหว่างอาบน้ำให้อะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าฉันทำให้เธอขนาดเนี้ยต่อให้เธอไปเจอคนอื่นหรือเจออะไรสักวันเธอจะต้องกลับมาคิดถึงในสิ่งที่ฉันทำให้เห็นพี่เป็นคนจุกจิกจู้จี้แต่ถ้าได้รับการดูแลจากพี่รับรองจะติดใจนะคะ
โอ้
เอาละตอนนี้ดับไปยี่สิบหกคนเหลือสี่คนสุดท้ายผมไม่แปลกใจคุณอภิสดา
ค่ะ
ยังไง
เพราะว่าชีวิตจริงเธอโคตรเนียบเลยนะ
รอ
คุณลงดีเทลยันฝาชักโครกห้ามกระเด็นห้ามนู่นห้ามนี่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันคุณแนทว่าคุณเป็นคนระเบียบจัดมากเลย
คือจริงๆเราก็ไม่ได้เนียบขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราจะต้องเนียบเพราะว่าเวลาแฟนกลับมาหรืออะไรกลับมาอย่างเงี้ยค่ะคนที่จะมาเป็นแฟนเราเนี่ยเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆเขาก็ควรจะเห็นอะไรที่มันสะอาดตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วบางทีการอยู่ด้วยกันบางทีมันต้องช่วยเหลือกันเพราะเราไม่ได้มีแม่บ้านอะไรเงี้ยคือไม่ได้ให้คุณมาทำให้เราแต่อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเหนื่อยหรือใส่กางเกงวางไปเลขแปดถ้าคุณเหนื่อยคุณก็วางไว้ก่อนไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าเอ่อถึงเวลาคุณหายเหนื่อยคุณก็ค่อยมาเก็บเข้าตะกร้าให้เราหน่อยนะ เพราะถึงเวลาคนที่ซักคือแนท
อืม
ถูกไหมคะมันมันก็ต้องช่วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออให้เรามาดูแลอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เก็บให้ซักให้มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ
ใช่ใช่
ก็อย่างน้อยก็ช่วยเก็บหน่อยเดี๋ยวฉันซักให้ฉันพับให้อะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ผมชอบอันนี้ข้อแรกที่คุณแนทเล่าให้ฟังเขาว่ากันว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นแปลว่านอกจากคุณถ้าคุณจะรักใครแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวเขาคุณก็ดูแลด้วย
ค่ะ ดูแลค่ะเพราะแนทเพราะแนท
มุมนี้คุณคุณมองยังไง
แนทถือว่ามันเป็นสิ่งที่คือพ่อแม่เขาจะได้ไว้ใจลูกชายเขาด้วยให้อยู่กับเราอะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเราเอาลูกเขามาถูกไหมคะ
อืม อืมฮะ
แล้วมาอยู่กับเราเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลพ่อแม่เขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสำคัญและจะตอบแทนเอ่อพ่อแม่เขาได้ก็คือการที่จะต้องเอาความรักของเราเนี่ยแบ่งให้เขาบ้างให้รู้ว่าอย่างน้อยลูกชายเขาไม่ได้มาอยู่กับเราแล้วขาด
อืม
อืม
ขาดสิ่งที่เขาเคยมีอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ่า
โอ้ยนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ
อ่า
ค่ะ อือฮึคือจริงๆฝรั่งค่อนข้างค่อนข้างเป็น
แรกแรก
family อะค่ะในเรื่องของของตรงนี้เขาจะให้ความสำคัญเราก็ถือว่า
อ่า
คนไทยอะมันเป็นอะไรที่แบบเรื่องพวกนี้สำคัญมากครอบครัว
อ่าถูก
ผมว่าการเปิดไฟปิดไฟนี่มันสะท้อนชีวิตจริงอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
แรกๆก็เปิดไฟหูตื่นเต้น
ค่ะ
เออแหมเจอ
อ่าแนทเกศรินมาโอเค
นะ
ค่ะ
แต่พอรู้จักนิสัยใจคอความเจ้าระเบียบหรือชีวิตจริงหรืออะไรก็ตามแต่
ค่ะ
ก็ดับไฟไปเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
คนเราก็ดูกันที่ภายนอกเสมอแต่เอาอย่างนี้ละกันผมจะถามเฉพาะคนที่เปิดไฟเลยละกันเพราะคนที่ดับไฟผมเดาเอาได้เพราะดูจาก
ค่ะ
วี ที อาร์ มันบอกชัดเจนอยู่แล้ว จอชทำไมคุณยังเปิดไฟอยู่
ดูจากการที่ที่พี่เขาบอกว่าดูแลไม่ใช่แค่ตัวแบบแฟนของเขาแต่ว่าครอบครัวเลยมัน รู้สึกประทับใจและรู้สึกแบบมันเป็นความอบอุ่นที่ที่ผมชอบ
อ๋อคุณชอบมุมนี้
ครับผม
เทน ทำไมคุณยังเปิดไฟ
ก็ชอบตรงที่พี่เขาบอกว่าพี่เขาสามารถแผ่ความรักมาให้ครอบครัวของเราได้ด้วย อันนี้คือน่าประทับใจมากครับผม
อ่า
แล้วก็เรื่องพวกงานบ้านอย่างเงี้ยผมโอเคครับ
อ่า
เพราะว่าปกติผมก็เป็นคนทำงานบ้านอยู่แล้ว
อ่า
ว้าคนสไตล์เดียวกันจะอยู่ด้วยกันได้
ก็เลยจะเข้าใจในจุดนี้ก็ ดีมากเลยครับ
อ๋อโอเค
ก็คือคนแนวเดียวกันนะนะ
เอาละเอาละ
ใช่แนวเดียวกันจะอยู่ด้วยกันได้
ไปยาน็อปไปยืนสูบข้างนอกก่อนได้ ไม่ ยังไงล่ะวันนี้จะลุ้นเปิดไฟคือจะลุ้น
คือผมเป็นคนรักครอบครัวไงนะเออแล้วเขาก็รักครอบครัวใช่แล้วผมก็เป็นคนแบบเป็นเจ้าระเบียบเหมือนกัน
ครับ อ่า
อืม
เพราะว่าคิดว่าน่าจะอยู่กันได้คุยกันได้
อ่า โอเค กิว
ครับ
ยังไงเราจะลุ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
ผมชอบในเรื่องมุมมองของความรักเขาอะครับ เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถจะคบกันแล้วญาติผู้ใหญ่เขาไม่ยอมรับเนี่ยมันไปกันไม่ได้
อืม
ทางที่ดีเราก็ควรจะทำให้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเขายอมรับมันถึงจะไปด้วยกันง่ายครับ
อืม
ว้าวเยี่ยมไปเลย เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้นะครับเรามีหนุ่มโสด สี่คน
สี่
และแน่นอนตอนนี้อำนาจความโสดนั้นโอนย้ายมาถึงคุณแนทเรียบร้อย
ค่ะ
สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ดับไฟสองคนก่อน เหลือสองคนสุดท้ายแล้วเรามาเคลียร์กัน
อืม ค่ะ
คุณพร้อมนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ